ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครู Wikanda Khum รักษานะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าครูเอ็มค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เรามาพบกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ หน่วยที่ 1 คือรู้จักแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนที่เราจะเรียนกันก็คือ เรื่องของการแก้ปัญหาเบื้องต้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปรู้จักตัวชี้วัดของหน่วยนี้กันก่อนนะคะ ค่ะสำหรับตัวชี้วัดในหน่วยนี้นะคะ คือแสดงอัลกอริทึมในการทำงาน หรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพสัญลักษณ์หรือข้อความค่ะ ปัญหาเบื้องต้นมีด้วยกัน 4 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ พิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา ปัญหาคืออะไร ข้อมูลเข้ามีอะไรบ้าง 2. วางแผนการแก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหาควรทำอย่างไร ผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไร 3. ลงมือแก้ปัญหา แก้ปัญหาตามแนวทางที่กำหนดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ 4. ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ตรวจสอบผลลัพธ์ที่ได้ว่าตรงตามที่ต้องการหรือไม่ ค่ะ แล้วคลิปต่อไปนะคะ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูก็มีสถานการณ์ตัวอย่างจากคลิปของคุณครูท่านหนึ่งมาให้นักเรียนได้รับชมด้วยนะคะ พร้อมที่จะรับชมกันแล้วหรือยัง ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ที่บ้านของน้ำใส น้ำใส หนูอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะคุณแม่ ถ้าอย่างนั้นหนูออกไปซื้อของที่ตลาดให้แม่นะ เดี๋ยวแม่จะทำกับข้าวรอ ตอนเย็นเราจะไปเยี่ยมคุณยายกัน ได้ค่ะ แล้วน้ำใสต้องไปซื้ออะไรบ้างเหรอคะ น้ำใสไปซื้อส้มที่ร้านผลไม้มา1 กิโลกรัม โดนัทรวมมิตร2 กล่องนะจ๊ะ น้ำผลไม้รสแอปเปิ้ล2 ขวด ที่อยู่ในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็รับชุดที่ตัดของคุณยายที่ร้านป้านาง น้ำใสจำร้านป้านางได้ใช่ไหมว่าอยู่ตรงไหน น้ำใสจำได้ค่ะ ร้านป้านางอยู่ข้างๆร้านของเล่นที่น้ำใสชอบไปใช่ไหมคะ ใช่จ้า ถ้าอย่างนั้น น้ำใสรีบไปนะ แล้วเราจะกลับมาเตรียมของเพื่อไปเยี่ยมคุณยายกัน ได้ค่ะ เอ๊ะ คุณแม่ฝากเราซื้อของหลายอย่างเลย เราจะทำยังไงดีนะถึงจะซื้อของให้ครบตามที่คุณแม่สั่งไว้ อ๋อ เราต้องใช้วิธีการแก้ปัญหาที่เคยเรียนมาในวิชา coding ไง คุณครูเคยสอนว่าถ้าเราเจอสถานการณ์ที่เป็นปัญหา สิ่งแรกที่เราต้องปฏิบัติก็คือทำความเข้าใจถึงความสำคัญของปัญหา แล้วแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาออกเป็น 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 พิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา จากสถานการณ์นี้ปัญหาของน้ำใสก็คือ จะต้องซื้อของหลายอย่าง และหลายร้าน ขั้นตอนที่ 2 วางแผนและแก้ปัญหา น้ำใสก็จะต้องวางแผนว่าจะไปซื้อของอะไรก่อน และร้านนั้นตั้งอยู่ตรงไหน ขั้นตอนที่ 3 คือลงมือแก้ปัญหา น้ำใสวางแผนว่าจะต้องไปซื้อน้ำผลไม้ที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน เพราะร้านซูเปอร์มาร์เก็ตตั้งอยู่ทางเข้าตลาด ที่ตั้งอยู่ข้างๆร้านซูเปอร์มาร์เก็ต จากนั้นก็ไปซื้อโดนัทที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเอง และสุดท้ายไปรับชุดของคุณยายที่ร้านป้านางที่อยู่ท้ายตลาด ซึ่งอยู่ตรงทางออกของตลาด และเราก็จะได้กลับบ้านเลย โอ้แค่นี้ เราก็จะแก้ปัญหาได้สำเร็จนั่นเอง ซึ่งขั้นตอนที่ 4 ก็คือการตรวจสอบผลการแก้ปัญหา จากสถานการณ์นี้น้ำใสสามารถซื้อของได้ครบตามที่คุณแม่สั่ง และไม่ต้องเดินกลับไปกลับมาด้วยนะ เมื่อเพื่อนๆเข้าใจแล้ว ลองนำวิธีการแก้ปัญหา 4 ขั้นตอนนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ น้ำใสมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน จึงทำให้น้ำใสสามารถแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องนะคะ เด็กๆลองนำวิธีการแก้ปัญหา 4 ขั้นตอนนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ และคุณครูก็มีสถานการณ์ตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ลองฝึกทำกันค่ะ สถานการณ์ตัวอย่างก็คือ แม่ให้กิ่งช่วยไปเก็บมะม่วงที่สวนหลังบ้าน แต่ผลมะม่วงอยู่สูงทำให้กิ่งเก็บมะม่วงไม่ได้ เด็กๆมาดูนะคะว่ากิ่งจะแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง วิธีแก้ปัญหาของกิ่งตามขั้นตอนของการแก้ปัญหาก็คือ 1. พิจารณาและทำความเข้าใจกับปัญหา ปัญหาของกิ่งก็คือกิ่งใช้มือเก็บมะม่วงไม่ถึงนั่นเองค่ะ และ 2. วางแผนและแก้ปัญหา กิ่งวางแผนคือ กิ่งหาไม้ที่มีขนาดยาว เพื่อไปเก็บมะม่วงนะคะ ส่วนขั้นตอนที่ 3 ลงมือแก้ปัญหา กิ่งนำไม้ยาวไปสอยมะม่วงนั่นเองค่ะ และข้อที่ 4 ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา กิ่งนำมะม่วงที่เก็บได้ไปให้คุณแม่ เห็นไหมคะว่า ถ้ากิ่งทำตาม 4 ขั้นตอนนี้ กิ่งก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ และท้ายคลิปคุณครูมีภารกิจสนุกๆ ให้เด็กๆได้ลองทำกันด้วยนะคะ ภารกิจของเรานะคะ ให้เด็กๆช่วยก้านและกิ่งแก้ปัญหาต่อไปนี้ค่ะ ทุกๆเช้าก้านและกิ่งจะเดินทางออกจากบ้านเวลา 7 โมงเช้า ซึ่งจะไปทันเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติ แต่ถ้าวันไหนฝนตก ก้านและกิ่งจะถึงโรงเรียนสาย ถ้านักเรียนเป็นก้านและกิ่ง จะมีขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างไร เพื่อไม่ให้ไปโรงเรียนสายในวันที่ฝนตก เด็กๆลองทำตามขั้นตอนการแก้ปัญหาที่น้ำใสได้แนะนำไปในขั้นต้นนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมแบ่งปันผลงานให้เพื่อนๆและคุณครูได้รับชมกันนะคะ และสามารถแบ่งปันผลงานผ่านทางช่องทางของ Schoology หรือช่องทางที่คุณครูขึ้นให้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และสามารถเข้าไปทบทวนเนื้อหาการเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์โค้ดคิดของคุณครูปลา สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปที่จบไปสักครู่ คุณครูก็หวังว่านักเรียนคงจะเริ่มมีความเข้าใจในบทเรียนนี้มากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ คราวนี้เรามาดู กิจกรรมที่คุณครูฝากให้นักเรียนกลับไปทำกันนะคะ คุณครูจะมีปัญหาให้นักเรียนอยู่ด้วยกัน2ข้อนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันคิดวิธีแก้ปัญหาแล้วก็ผลลัพธ์จากการแก้ปัญหาค่ะ คุณครูมีตัวอย่างแนวทางการตอบนะคะ นักเรียนลองดูข้อที่1นะคะ จากในภาพแล้วนะคะ ปัญหาก็คือขึ้นรถโรงเรียนไม่ทันนะคะ วิธีแก้ปัญหาก็คือ ตื่นนอนให้เร็วขึ้น 2 ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ ผลลัพธ์จากการแก้ปัญหาคือสามารถขึ้นรถโรงเรียนได้ทันเวลาค่ะ นะคะ นักเรียนคนนี้อาจจะวางแผนในการตื่นนอนช้าเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้ตื่นช้านะคะ หรืออาจจะนอนเพลินก็เลยต้องตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะคะ เมื่อเด็กคนนี้เขาวางแผนในสิ่งที่เขา แก้ปัญหาแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ก็คือสามารถขึ้นรถได้ทัน เวลาค่ะ นักเรียนมาดูภาพที่2กันนะคะ ปัญหาของเด็กคนนี้ก็คือหาหนังสือที่ต้องการไม่พบ เด็กๆลองมาช่วยกันแก้ปัญหาสิคะว่าจะทำอย่างไรถึงจะหาหนังสือเจอนะคะ นักเรียนคนนี้เขาน่าจะทำไม น่าจะไม่ตัดตารางสอนหรือเปล่า หรือว่า ไม่ได้จัดกระเป๋ากันน่านะคะ เด็กๆต้องช่วยคุณครูคิดด้วยนะคะ ค่ะ มาดูภาพต่อไปกันค่ะ ปัญหา ก็คือมีอาการปวดท้องนะคะ อาการปวดท้องเนี่ยสามารถ เป็นได้หลายสาเหตุนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าทานอาหารไม่ตรงเวลา หรือว่าไม่ได้ดื่ม ทานน้ำอัดลมมากเกินไปนะคะ นักเรียนคิดว่าเขาควรทำอย่างไรนะคะ เขาถึงจะหายจากอาการปวดท้องค่ะนะคะ นักเรียนก็ ช่วยกันแก้ปัญหา แล้วก็หาผลลัพธ์จากการแก้ปัญหามาให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูก็มีเกร็ดน่ารู้มาฝากนะคะ ค่ะ การแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวัน ต้องใช้ทักษะการคิดเชิงคำนวณมาดำเนินการแก้ปัญหา เช่นการแยกปัญหาออกเป็นส่วนๆ แล้วหาแนวทางการแก้ปัญหา จากนั้นเรียงลำดับขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหา จะช่วยทำให้ลงมือแก้ปัญหาได้ง่ายยิ่งขึ้น และได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ